มาลองทำขนมหนวดมังกรกันอันนี้อาจจะไม่ใช่สูตรแบบต้นตำรับของมันจริงๆนะทุกคนเพราะว่าต้นตำรับเขาใช้ส่วนผสมอีกมากมายเราใช้แค่ลูกอมแป้งข้าวโพดบอกเลยว่าเป็นส่วนผสมที่น้อยมากๆและทำง่ายมากๆเราก็ทำตามสูตรใน
อัน คน แต่ครั้ง กับ ซึ่ง ด้วย
TikTok เลยนะทุกคนเอาลูกอมไฮชิล2ห่อรสอะไรก็ได้นั้นเอาไปเข้าเวฟพอออกมาหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เลยว่าเราเวฟมันนานไปทุกคนแบบฟองมันขึ้นปุดๆเลยภาพน้องก็จะยืดๆแบบนี้เลยทุกคนเหมือนสลามเลยตอนจับไปก็คือร้อนมากเราก็ทำให้มันเป็นรูตรงกลางนะทุกคนนั้นให้เราเอาลิ้นเลียเฮ้ยไม่ใช่ให้เราม้วนๆมันไปเรื่อยๆนะทุกคนเห็นเขาบอกกันว่าหนวดมังกรเนี่ยทำยากนะต้องใช้แรงของเราในการดึงมันสูงมากนี่ก็อยากลองไงอยากรู้ว่ามันจะยากขนาดไหนไปดึงมานะทุกคนก็จะได้หลายๆเส้นแบบนี้เลยน้องก็เริ่มจะคล้ายๆหนวดมังกรแล้วนะทุกคนไปมาๆเฮ้ยมันเริ่มดึงยากแล้ว
จาก พอ เหมือนกับว่า สภาพ ตอนจับ แล้ว จาก เฮ้ย ให้ แต่ เพราะว่า ไอเรา ก็คือ ดึง ตอนนี้ ไป
ทำไปทำมาไม่น่าจะได้หนวดมังกรแล้วน่าจะได้หนวดปลาดุกดึงไปดึงมาได้หน้าตาแปลกๆมากเลยทุกคนนี่ก็คือสิ่งที่เราได้เรามาลองชิมกันทุกคนคำแรกที่กินไปรสชาติคือแบบว่า
แทน และ เดี๋ยว ก็รสชาติลูกอมไฮชิลเลยอะหวานๆเปรี้ยวๆ